เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ SkyKingCasTer นะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Roblox ครับแล้วอยู่ในแบบชื่อว่า Shinobi Life ทู นะครับนะว้าว โอ้โหมีเกมจะเล่นนะครับนะโอเคนะครับนะก่อนที่ทุกคนอาจจะเข้าไปดูคลิปในเนื้อหานะครับก็คือฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับสำหรับผมอ่าไม่ใช่ดีสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิว map ต่างๆ หรืออยากให้เล่นแบบไหนก็สามารถบอกได้ใต้ดิอ่า description หรือคอมเมนต์ก็ได้เลยเลยนะครับนะแล้วสำหรับส่วนใครที่อยากร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับก็คืออ่าเข้าไปได้ที่ Discord นะครับหรือแฟนเพจของ SkyKingCasTer นะครับนะส่วน Discord อ่าอยู่ข้างใต้อ่า description กันเลยนะครับนะส่วนสำหรับใครที่อยากอยากฟาร์มนะครับนะอยากแบบไม่มีเวลาฟาร์มนะครับนะก็คือ Dark Buddy Box ช่วยคุณได้นะครับนะเป็นแบบอ่าของน้องผมเองนะครับนะไปจ้างได้นะครับนะ rate ก็ถูกครับนะ ก็คือสามารถฟาร์มได้นะครับนะหรืออาจจะมีแบบโปรโมชั่นต่างๆนะครับนะโอเคนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับนะโอเคนะผมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยนะครับนะ
So selfish, can't keep up. I hate that, I hate that, I hate that I hate you.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะแล้วก็วันนี้ผมก็อยู่ในแบบกันเดิมนะครับนะก็คือ <laughs> ก็ตามอ่าต้นคลิปนะที่ผมได้บอกไปนะครับนะโอเคนะส่วนวันนี้ผมก็จะมาอ่ารีวิวนะครับนะรีวิวตระกูลนะครับนะก็คือเป็นตระกูลของที่โจจิอยู่นะครับซึ่งอ่ามีชื่อว่าอากิมิชิหรืออากิมิจิ ถ้า <laughs> อ่านผิดก็ต้องขออภัยขออภัยกันด้วยนะครับนะซึ่งอัตรา rate drop หรืออัตราที่เราจะได้คือหนึ่งทับเจ็ดสิบนะครับถือว่าก็ยากนะครับนะก่อนอื่นเลยแล้วก็มาดูอ่าที่รีวิวที่ skill แรกกันเลยนะครับนะเดี๋ยวผมมาที่เทคก่อนแป๊บนึงโอเคครับผมนะแล้วก็มาอยู่ที่ตรง test แล้วนะครับนะซึ่ง skill แรกนะครับก็คือมีชื่อว่าอ่า skill แรกมีชื่อว่าอะไร expansion style ป่ะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอขออภัยกันด้วยนะครับนะ expansion style first im impact เหรอคือถ้าเกิดถ้าเกิดแปลนะในภาษาไทยก็คือมีชื่อว่าอ่าขยายขยายขยายร่างเฉพาะส่วนนะครับเออไม่ใช่ขยายขยายเฉพาะส่วนนะเออนะครับนะผมก็ผมแปลผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับโง่อังกฤษเออคนมันโง่อังกฤษอะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะโอเคนะผมนะอ่าอ่าที่ skill แรกนะครับกด V บึ้มเอ้ยเดี๋ยวอ๋อสองหมื่นอ่ะเอ้ยแรงอยู่นะเมื่อกี้ทำไมมันเหมือนแบบโกมุโกมุของลูฟี่เลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> นั่นนะคล้ายๆกันเลยนะครับนะโอเคครับนะเพื่อเป็นการเสียแล้วก็ skill สองกันต่อเลยครับนะ skill สองนี้ครับมีชื่อว่า Expansion Style Human Bulldozer Bulldozer เปล่าถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันเช่นเคยนะครับนะคือโง่อังกฤษนะครับนะคือถ้าแปลไทยก็คือมีชื่อว่ารถถังมนุษย์นั่นเองนะครับนะของโจจิก็เห็นใช้บ่อยอยู่นะคู่กับพวกอ่าชิกามารุใช่ไหมไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะที่คนใช้ดาราตระกูลดาราอ่ะอ่าจำชื่อไม่ได้นะครับนะคือซึ่งเป็นผู้ช่วยของโอคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับนะโอเคนะมากด B ปึ๊บนี้เราถังมนุษย์เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เก้าพัน เก้าเก้าพันหกร้อยสามอู้ damage ต่อเนื่องนะครับเป็น damage หมู่นะครับนะถ้าเราตีโดนนะโอ้แรงแรงแรงนะครับนะ โอเคนะนะเรามาดูที่ skill ต่อไปครับ skill N skill สุดท้ายครับมีชื่อว่า Expansion Body Deform ก็คือเป็นการขยายร่างนะครับนะขยายร่างแบบเต็มตัวเออแบบคล้ายๆไททันอ่ะแบบเอเลนไปร่างเป็นไททันปึ้งมาปรึ๊ด เล่นเลยนะครับนะก็ประมาณนั้นนะครับนะครับกด N ครับปึ๊บ นี่ต่อย โอ้ไททันเจ็ดพันสองเจ็ดพันสองนี่แล้วก็ล้ม เมื่อกี้เสียงไททันอ่ะเออ ที่โอ้เอเลนเอเลนเปล่าเนี่ย แล้วนะก็คือเข้าประมาณ damage เจ็ดพันนะ damage ต่อเนื่องนะครับนะโอ้ถือว่าก็แรงดีครับแรงแรงดี แต่แล้วผม ผมขอลอง skill N ใหม่ก่อนแป๊บนึงครับนะ โอ้ผมถูกใจว่ะโอเคครับผมนะ skill N ก็ cooldown เสร็จแล้วครับนะเดี๋ยวเรากด N ครับหนึ่งสองสามเราไม่ใช่กด N ปึ๊บโอ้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 ไม่เป็นไรแล้วก็โดด มันเสียงเอเลนไททันตอนเป็นร่าง Berserk นี่มันไม่ใช่หรอวะเป็นร่างไฟอ่ะเออ ไม่ใช่เลยอ่ะใช่เลยครับใช่เลยแบบโอ้ก็เท่นะเท่เท่เท่ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยนึกว่าไททันไททันเดี๋ยวไททันกี่เมตรอ่ะหกเมตรเหรอ โอเคนะครับนะโอเคครับสำหรับก็มารีวิวโหมดครับซึ่งโหมดนี้มีโหมดชื่อว่าเป็นจักระร่างโหมดผีเสื้อนะครับนะซึ่งโหมดนี้ก็คือโจจิเคยใช้อยู่นะครับนะคือผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่เท่าไหร่หรือเป็นยังไงนะครับก็คือจักระโหมดนี้เป็นโหมดผีเสื้อซึ่งทำมาให้การรีดจักระในร่างของโจจินะครับนะเป็นแบบผอมอ่ะคือคือซึ่งโจจิแม่งผอมแล้วแม่งหล่อหล่อหล่อจริงนะครับนะ โอเคครับผมนะซึ่งการแปลงโหมดก็กด C ครั้งเหมือนเช่นเคยครับนะกด C ปึ๊บ ปึ้งการที่เราจะได้โหมดนี้ลืมบอกไปครับการที่เราจะได้โหมดนี้ก็คือห้าร้อยนะครับคือคือต้องได้ห้าร้อยถ้าผม ถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะห้าร้อยหรือประมาณ สามร้อยครับก็คือได้แล้วครับโหมดนี้นะโอเคครับโหมดนี้ก็คือเป็นโหมดคล้ายๆผีเสื้อปีกหลังอ่ะเออผีเสื้อข้างหลังอ่ะเออที่ผมพูดไปก่อนนั้นก็คือเป็นโหมดจักระผีเสื้อนะครับนะ นี่อยู่ข้างหลังเฮ้ยเท่ว่ะ บินได้ปะ บินไม่ได้ <laughs> ในนี้ก็บินไม่ได้ไม่ใช่เหรอเออนะครับเป็นบินไม่ได้นะครับนะโอเคครับซึ่งอ่าไอจักระโหมดจักระผีเสื้อนี้ก็คือมันมี skill ครับเป็น skill ของมันก็คือกดคลิกขวาแล้วก็ C ครับเป็นการขยายร่างแล้วก็ใช้อ่าชกหมัดจักระนะเนี่ยประมาณนี้นะครับนะคลิกขวา C ปึ้งหกหมื่นหนึ่งพันน่ะ คิดดูแรงเปล่า อู้ คือแรงครับแรงถือว่าแรงเลยนะครับนะโอเคนะครับผมโอเคนะสำหรับการที่รีวิวก็มีเพียงประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิว skill ของตระกูลของอากิมิชิหรืออากิมิจิถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะคือเป็นตระกูลของโจจินั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่แบบว่ายังไงล่ะกำลังตัดสินใจว่าเอ้ยจะสุ่มเอาดีไหมนะก็คือแล้วแต่คุณเลยนะครับว่าดีดีหรือไม่ดีนะครับนะก็คือขึ้นอยู่ที่คนว่าเอ้ยคุณชอบตระกูลนี้หรือไม่หรือชอบว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับนะก็คือนี่แล้วแต่คนใช้จริงๆครับนะสำหรับพลังนี้นะครับนะ ถ้าสำหรับผมที่ผมลองเล่นมาแล้วคือผมชอบอยู่นะผมผมชอบไอ้ตัวเนี่ยร่างตัวเองเนี่ยนี่อ่ะ <laughs> เสือในท่านด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยแล้วก็โดดป่า <laughs> นะผมผมชอบนะอันเนี้ยคือมันมันรู้สึกแบบให้อารมณ์ feel แบบเฮ้ย มันตัวใหญ่อะแล้วมันแบบยังไงล่ะเป็น skill แบบมีแล้วมีเสียงไททันด้วยแล้วมันแบบเอ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่นะครับนะ ก็คืออันนี้ก็ขึ้นกับตัวที่เราชอบจริงนะครับว่าเราแบบชอบพลังมันไหมหรือชอบตระกูลตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือเราเป็นอ่าติ่งเกมมันเนี่ยเออไม่ใช่ติ่งพลังมันหรือเปล่าอ่ะเออนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบส่วนบุคคลนะครับนะแล้วแต่อ่าอยู่การที่การเลือกการตัดสินใจของทุกคนกันเลยนะครับนะ ก็คือผมตัดสินใจไม่ไม่ได้นะครับนะก็คือสำหรับผมผมคิดว่าก็คือค่อนข้างที่จะดีนะครับนะสำหรับอ่าอันนี้นะคือมันออกแนวแบบ อย่างนั้นก็ออกสายโจมตีมากกว่าไอ้เจนชินอ่ะเออจาชินอ่ะก็คือเป็นของอีดันอ่ะเออนั่นที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนอ่ะก็คือ มันออกแนว support ก็คือแนวล็อกอ่ะคือไม่ค่อยทำ damage เท่าไหร่นะครับนะ ซึ่งนี้ก็คือทำ damage บ้างนะก็คือเป็นการทำ damage หมู่แล้วก็แบบยังเข้าไป fight ได้นะครับนะใน พี วี พี นะครับนะ โอเคนะส่วนคลิปก็มีประมาณนี้นะครับนะก่อนที่เราจะจากกันนะครับก็คือ ผมก็มีโค้ดให้นะครับสองร้อยห้าสิบ spin เลยนะครับนะอู้อย่างเยอะอ่ะคิดดูผมก็ใช้โค้ดนี้ในการสุ่มนะครับนะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะโอเคครับว่า ก่อนที่ทุกคนจะจากไปก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะถ้าผมพูดเร็วหรือพูดช้าหรือแบบข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันณที่นี้กันด้วยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมแบบรีวิวอะไรต่างๆหรือทำอะไรต่างๆก็ฝากกับ เม้นคอมเมนต์กันได้เลยครับใต้ description เนี่ยใต้คลิปนะครับนะ ก็คือผมก็ จะรีวิวให้หรือเล่นให้นะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ ใครที่แบบอยากให้ผมปรับปรุงในเรื่องอะไรเอ่ออะไรยังไงก็ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับนะ โอเคนะส่วนสำหรับขอย้ำนิดนึงครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมต่างๆก็คือ Discord นะครับสามารถเข้ามาได้ครับนะพูดคุยกับผมได้กันเลยนะก็คือไม่ยิงไม่กัดแน่นอนครับนะเข้ามาก็ได้เรื่อยๆแล้วครับนะ โอเคนะคลิปก็มีประมาณนี้นะครับนะครับนะก่อนที่จากไปกันจริงๆก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมกันด้วยนะครับนะพูดเร็วประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะหลุดปากที่มีคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะโอ้พูดเร็วจริงๆเลยจริงๆนะครับนะโอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time จ้าบ๊ายบาย ไททัน ป้าบโอ้ ปับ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 